สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนทุกท่านนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่สระ5ไร่แล้วนะคะ มาถึงแล้ว หัวหน้ากำลังจะเริ่มอ๋ออันนี้ไม่ใช่สิ อันนี้โกยดิน เพราะว่า อันนั้นคุณลุงฝั่งนู้นนะคะ เขาจะเอาไม้ออกค่ะ ทุกคนค่ะ เนาะเอาไม้ที่แกตัดอ้อมๆสระนี่นะเขา ให้ได้เอาออกทีนี้มันไม่มีทาง หัวหน้าเปิดไว้ที่นี่ปิดไว้แต่มันแคบเนาะก็เลยถมให้เขาให้มันดู ใหญ่มาหน่อยแกจะได้เอารถ เอาอีแท็ก มาขนเอาเด้อค่ะเด้อ เอา หัวหน้าจรย CATซิ่งแคสซ่า โอ้โหอ่ะมา จะเพิ่งพามาดูบ่อทางนี้ก่อนเนาะให้หัวหน้าถมทางนู้นก่อน นี่ไง ขุดได้ไปประมาณนี้แล้ว นั่นแหละน่าจะเป็น ความลึกของมันนะทุกคน เพราะว่าตรงนี้มันที่เขายิงที่เขาจับระดับให้มันก็น่าจะตามที่นั้นแหละมั้งนะจะเพิ่งก็ไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกนะ แต่สำคัญคือ FC ค่ะเห็นไหมเมื่อวานขุดปั๊บน้ำก็ซึมไปขุดปั๊บน้ำก็มีน้ำซึมไป เนี่ย อ่ะเราก็ ทำไปตาม เนื้อผ้าก่อนเนาะ ปรับแก้ไขไปแต่ละวันสถานการณ์มันก็สอนเราเองเนาะทุกคนเนาะ อ่ะ มาชม หวนกอะไรนะ <laughs> มาชมน้องแมวยักษ์320 DGC วันนี้พิเศษใช้ไร ดูฟันเขานะทุกคนนั่นนั่นนั่นดูฟันเขาดูฟันเขาแหลมปิดแหลมปัดเลยจ้ะทุกคนเอ้ย เปลี่ยนเมื่อเช้า ใช้เวลาไม่กี่นาทีค่ะทุกคนค่ะเสร็จสับเรียบร้อย เปลี่ยนฟันเสร็จสับเรียบร้อยแล้ว นี่ เป็นยังไงล่ะ จวดได้สะใจหัวหน้าโจยไหม โอ้โห คุณนายเอ้ย ไม่ใช่แมวยักษ์แล้วเป็นเหมือนคุณนายเลยนะดูเล็บสิ โอ้ เนาะแต่งเล็บมาซะสวยเลยนะ คอยดูหัวหน้าจะพาแมวยักษ์โหดเด้อ โอ้ยแหลมปิดแหลมปัดเลย สะใจเลยแหละจะบอกให้ หัวหน้าบอกว่าถ้าเล็บมันยาวน่ะเวลานี้มันจะไม่ค่อยเปลืองน้ำมันหัวหน้าว่างั้นน่ะใช่ไหม FC เนาะ น่าจะใช่ตามที่หัวหน้าว่าละมั้ง เวลามันทู่ เล็บมันทู่อย่างเงี้ยมันก็ต้องใช้แรงใช้พลังงานเยอะเนาะจ้ะ หัวหน้าก็ จัดฟันใหม่ แบบนี้เลย นั่นน่ะ บ่เห็นบ่เห็นบ่หมู่เจ้าเบิ้งหมู่เจ้าเห็นบ่ เออ นี่ขนาดว่าบ่ทันได้โหดเด้นี่พี่น้อง เอ้ยเบิ่งเขากวดดินไปเพิ่นสะใจมาก เอ้ย แหลมปิด ถ้าเบิ่งบัดยามมันคมเด้อพี่น้องเด้อ เอ้ยคือสิสะท้อนใส่แดดวาบ มาแล้วโอ้ยัง <laughs> ถอยไปก่อน โอ้ คุณลุงแกตัดไม้เอาไปเผาถ่านนะทุกคนได้เยอะนะ เห็นแกขนไปนะได้หลายคันรถเหมือนกันนะ แต่ฝั่งนี้มันเข้าออกยากเนาะ ก็เลยจะต้องคอยจนวันนี้ หัวหน้าเพิ่งจะมาปิดให้ แต่แกตัดเสร็จแล้วค่ะ ตัดเสร็จหมดแล้วเนี่ยแกเรียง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 เหลือต้นไหนที่ยังไม่ได้ล้มแค่นั้นเอง ที่เหลือแกจัดการให้หมดละ โอ้ อะ ไปดู เพื่อนๆทีมงานของเราโน่ จอดคอยถนนเหลือรถบริษัท2 คันยังไม่ออกมา แต่ก็น่าจะอีกสักครู่นี่แหละก็ออกมา เห็นน้องเล็กทำอะไรดูก็แก๊กก็แก๊กนะ เออไปเยอะก็เดี๋ยวไปเยอะก็มา เดี๋ยวไปเยอะก็ได้ออกมาโอ้ยเขาจอดคู่กันอย่างนี้คืองามแท้ ฮะ ไป สวยเนาะไร้สังกัดดังซึ่งจ๋า ดูสิ ขอบคุณเด้อขอบคุณที่ รถร่วมนี่นะที่มาร่วมฝ่าฟัน อุปสรรคยากเข็นดูอะเวลาวิ่งโคลนก็อู้อุลุราด เนอ เราก็จะอยู่ด้วยกันไปนานๆเด้อหกล้อจ๋าอยู่ด้วยกันไปโดนๆเด้ออย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อ <laughs> อย่าเพิ่งเบื่อหัวหน้าเด้อหัวหน้าพาเล่นแต่โคลน นะ อ่ะค่อยดู หัวหน้าจรย เอามาแล้วนี่เอาแค่นั้นนี้ โอ้เอาแค่นั้นพออีแท็กผ่านไปมาได้ โอ้หัวหน้าเดินมาแล้วครับ ก็จะพา FC ได้มาเห็นก็แค่ตอนช่วงเช้านี้นะคะ โทรแล้ว เดี๋ยวไป ไปแล้วค่ะทุกคนค่ะ เดินดึบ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 ลงไปละ โอ้โห ดูขี้เลนว่ะ ขนมาตั้งหลายวันแล้วยังไม่เสร็จนะขี้เลนอ่ะทุกคนเอ้ย แต่มันก็เหลือแค่โซนฝั่งนี้นะขี้เลนลึกมากทางเนี้ย ขี้เลนลึกจริงๆ
ตรงนั้นน่ะวิ่งเดียวๆอยู่
ว่า
ปลามันนี่มันเตี้ย
ไม่ป้ารถดิ
เอ้ปลาปลาดุกปลาดุกเนี่ย ตรงยางรถเดี๋ยว
โอ้ยเนาะ
เด็กน้อยไม่มา
เออเด็กน้อย
เสาโม่ปล่อย
ฮะ
เสาโม่กว่าเด็กหน่อย
อ๋อ กี่ชาบมลิงเลย
หน่อยก็จะมาไปเนี่ย
อ๋ออาใบเนี่ย โอ้เด็กน้อย3 คน
นี่มันกัดจานอ้อยมันกัดอ้อยอะไรมันอายะอันเตี้ยไหน
อ๋อ ไปเตี้ยนยาไหน
เกินกินเกินวางกินนี่ได้กินเกินจานหน่อย
ปะเตือนช่วงนี้กาปุ้งเริ่มปะเตือนจ้า เดินลงไปแล้วค่ะ ทุกคนค่ะ วันนี้เราจะขุดดินไปสายโท3นะคะ
เอาไปไม่กินข้าวเหรอ
ก็หนูบอกว่าให้เอาข้าวลงไปหนูไม่ลงไปกินหนูกินกาแฟแล้วหนูท้องอืดตอนนี้ แกก็ไม่เอาข้าวไป ว่าแม่สิจวดเลยติ
เลยมั้งตักแล้วก็ว่างไว้เลย
อะไรรถยังลุยจำเจริญ
พี่เนตร ตรงนั้นนะสาย3ที่วางท่อนะ ก่อนถึงเขียงเนื้อ
อ๋อนี่ไปนู่น
เออหันไปทางนั้น
บอกพวกนั้นยัง
ยัง ฝากด้วย ก่อนถึงเขียงเนื้อจะไปเจาะหนูจะไปคอยตรงนั้นแหละเด้อ
เนี่ยเบอร์ลึกการเงี้ยกิจการหอยเจ๊
จ๊ะ ก็บำบันเดอเตอข้างนอกเนาะ
เดี๋ยวว่ากินใจหมดแต่กินได้มาได้
เพราะว่าบอจรานปั๊บกีก็ต้องเพราะว่ากิมปุ้งตอนแรกกิมปุ้งต้องเล็งทาเวียลงตู้ประมาณนะ
ตรงเด้อเดี๋ยวนะ
อ่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนค่ะตักดินขึ้นมาแล้วน้องอามน้อย อามน้อยขึ้นมาก่อน
ไม่กลัวมันกัดแต่ปีปรี
นะ
กัดอัตราไปนี่
อ๋อ
ไปเชื่อรถดี
จ้า แต่สร้างข้างข้างแน่นเลยลองเดอะยาบอโยต้องบะโยตอนละเงี้ย
ตอนนี้ยังปรีองถอยใจ
จ้านะเฮ้ย
ถอยใจ ตอนปรีไอ้กรอกหมดถอยใจถอยใจหมดทุกข้างๆกันเลย
จ้า
กรอกเดี๋ยว
เอา
มันเจอกับเจ้าตาอยู่
<laughs>
ตาเฮ้ยกินยาตัวตุ้มเตี้ยเกียงไหน
เอาตุเลยตุโต
เกียงเกลือเนี่ยนู่
อ๋อจ้า
มันรู้ตึงเนี่ย
สนาม อ๋อ อ่ะโอเคค่ะทุกคนค่ะบ๊ายบายก่อนนะคะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่หน้างานของเจ๊พึ่งอีกทีเนาะค่ะเนาะโอเคค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ